ที่ห้าเอวเมสุตังเอกังสมัยยมภควาสเกสูปิห้ารติกปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาเปกูสังเคนาสติงปัญจมาเตหิเปกูสเตหิสเปวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังัสนายาปิกูสังขจัดดักรโฉตุตนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะ ทหโหสิอยังโขปะวาสังเกสุวิหารติกปิลาวะถุมหาวาเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตถีปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปหิวอารันเตหิทัสหิจากโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปิตตัโหติแล้วก็วันตังทัศนายาภิกขุสังคันจายานูนะมายัมปิเนนะภะขวาเตนุปัสสังกเมยยามาปุปัสสะกะมิตาวะปะวา โตสันติเกปเา,กา,าเจกคธถาภาเสยามาติอัตคูตาเทวตาเสยกาปินามะภารวาบุติโสสัมมัญชิตังวาปาังภาษาเฉยยะภาษาิตังวาปางสมมิเฉยยะเอวะเนวะอุทาวาเสสุเทเวสุอัตตันตระอิตาปะควะโตภุระโตปาลุปตุระหังสุ ตาเทวตาปะควันตังทิวาเทวตาเอกมันตังมันฏะสุเอกมันตังอาทิติตาโขอเอกาเทวตาปะควะโตสันติเกอิมังคาทังภาสิมหาสมะโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมะยังทักขิตาเยวะอป,ปราชิตะสังคันติอัฏฐโคราเทวตาตา ขวัตโตสันติเกอิมังคตาทางอภัสริตตรณฑะิคัโวสมาทะหังสูจุดจิตตังอันตะโนชุกามะกังสุสาระทีวาเนตานิคาเหตตายบทะสียานิลักขันติปันติตาติอัตาโคปราเทวตาปะควัตโตสันติเกอิมังคาทางอภัสิจิตวาคีลังจิตวัยปลิขังอินทาคีลังโอหันจัมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักุมา มาตาสุทันตาสูสุนาคาติอตาโคปะราเทวตาภะควะโตสันติเกยิมังคาทางพาสิเยเกจีพุทธังสระนังกตาเสนะเตคมิสันติอปายาภูมิมิงประหาวยักษ์มนุษังเทหังเทวตา เอวกายังอัปาริภุริสันติติอัทโขปะวาวิกูอมันเตศเยปูยนะพิกเวทะสาสูโลกะธาตูสูเทวตาสันิปฏิตาหุนติตถาคตังลัสนายาพิกูสังกัญจายปีเตภิกเวเฮสุงอาติตธรรมทานังระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปขวะวันตานังเอตปรามายวะเทวตาสันิปติตาเหสุง เสยยะธาปิมายังเอตระหิเยปิเทภิกขเวปวิสันติอนาคขตมัทานังอรหันโตสมาสพุทธาเตสมปิปะขวันตานังเอตปาระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิมายังเอตตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิทิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ต่างสุนารถาสาธุกังมานาสิกะโรธาภาสิสามีตตเอวัมพันเตติโกเตพิกูปะควานโตปจัตโสสุงภะวาเตเอตทะโมจัศสิโลกรรุษกษาสกามียัตถาภูมิมาตัาสิตาเยสิตาคีเรฆัพปะรังปะหิตตัตตาปัสมาหิตาปูทูสีหะสหาวันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตัมมะ นะสาสุทธาวิปัสสนนามะนาิลาคือโยปัญจสเตสัญตววะเนกาปิลวัตทเวตตโตอมันตยิสัทธาสาวกเกศาเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนนทภิโกเตจัตตปมกกรุงสตวารุสสะสานเตสัมปะตุระหงยาหนังอมัสนุสานะทัศนังอเปเกสตะมัทธคุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหสานัง อามานุสานะมัทธสูงอเปเกนันทนันตามัทธคุงทิสาสภาพุตตาหุงตันจะสพ,พังพิญญายาวะจิตตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสธาสาวกเกสสนิรเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาะทาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุกุปปโสสตสหัสสาวยัคขานุม,มากะบิละวัฒวะ วายที au, the, to, oo, ่ม <arsi> ันโติ <Joshua> ่โตนัตวให้สัโนมธรรมนาภิกมุโมคุนังสมิติงวะนังสาหัสสาเหมะมาตายะคานันตตวัน้โนยี่มันโติ่โตนัตัวใหสัิโนมธรรมนาพิกมุโมคุณังสมิติังวะนังสาตาคีราติสาหัสายะคานันตตวาน้โนยี่งมันโติ่โตนัตัวใสัโนมธรรมนาภิกมุมคุนังสมิติงวนั่งอิเจเตโสจะสาหัสสายะคานนตตวนิโนย่มันโตยิ่งโตนัตัวให้สัโนมธรมนาภิกมุมคุนังสมิตติัง เวสามิตาปัญจสตายัคานันตว,นวันิยิ่ตมันตัวดีมตัตนังสิโลโมธัมนาพิการโมพิคูนางสมิติงวะนั่งกุมภิโรราชาคหิโกเวปุลสะนิเวสนังปิโยนางสต,าตาัดหัสสังยัคคานางปายิรูปปาสติกุมภิโรราชาคหิโกโสปาคาัสมิติงวะนั่งปุริมัจาาที่สังราชาทัตร,รัตโทปาษาส,ะสะติคันทัพานังอธิปฏิปฏปมหาราชายัสะสิโส กุฏาปิตาสะพะโหท่านอาหมามหาภาราท่านมัตัวเต็มตัวนั่งตัวสัสดงมาธั้งมนาเป็กามุขุนนางสมิทธิงวันทักกีนันจ่าที่สังราชาวิรูโโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาละสัสดงโสกุฏากุฏาปิ สัพพะโิท่านมามหาภลรายทิมตัวติมตัวนั้นตัวสัสนมาธรรมนาภิกรมีคู่นางสมิติงว่าปาชิมันจ่าทีสัราชาวิรุปโขปสาสตินาคานันอธิปฏิมหาราชาสัสิโสพุทตาปิตสัพพะโหวิท่านนมามหาภาายที่มันตัวติมตัวนั้นตัวสัสนมาธรรมนาภิกรมีคู่นางสมิงติงว่าอุตรันจ่าที่สังราชากุเวโรตปะสาสติยักานังอธิปฏิมหาราชาสัสิโสพุทตาปิตสัพพะโหวิท่านนมามหาภลรายที่มตัวติมตัวนั้นตัวสัสนมาธรรมนาภิกรมีคู่นาสมิติ อุริมะทิสังทัตตะรัตโธรักีเนนะวิรูฮโกปาชิเมนะวิรูปะโคกุเบโรตารังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสาทะัตะะะและมานาทังสุวาเนกาบิลาวัตเทเว,ว,ทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสถามายาคุเตนถูเวนเตนถูมิภูจามิภูโตสหจันทะนุกรมมเสโทจากิน,น,น,นูคันถูนิคันถูจ่าปานาโถโอปะมัญโยจ่กเทวสูโตจะมาตาลิจิตาเสนโนจ่กคันทัพโคณโจรชาชาจะโนสโคอาภูปัญจศิขโคเจวะ ติมพระรูสุริยวัชชสาเอเตจันเยจะราชาโนคตัปภาสหาลาชุภิโมทะมานาภิกามุพิคุณังสมิติงวนังทาคูนาภะสานาคาเวสาราสหาตันชักกากรรมพัสสตราอาคูบายาคาสหายาติภิยามุนาทาตะรัฐาจัอาคูนายะส,สิโนโเอราวันโนมหา โสปาคาสมิติงมะนางเยนาคราเชสหาสาธรันติทิพาทิชาปังขีวิสุทธาจักขูเวหายะสาเตวนมัชดปัตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภาญยันตาธานาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธอันายวาจะหิปุปาวะยันตานาคาสุปนาสารณะมัง มะกัางสุพุททางชิตตาวชิตระหะเทนะสมัมมุทางอสุราสิตาภาตาโรวาสะวัสเสสเต,เตทิมันโตยะส,สิโนกัลละกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวขาสาเวปะจิติสุจิตติจาปหาราโทมมูจีสหสตันจาราิพุตานังสเพเวโรวจานาะมะกา สันในหิตวาพะลิงเสนางราหุพันธะมุปาขมุงสมโยธานิพันธันเตที่คุณนางสมิติงวะนางอาโปจาเทวาปเทวีจะเดโชวาโยตถาขมูวารุณาวาุณาเทวาโสโมจะเยอะสาสหาเมตตากรุณากายิกาคูเทวายาสิโนทัศเดชะสัชธากายาเปันตัวนี้หน่่ยที่เปนตติมตัวนั้นตัวสิสนมวาธรมานิการมุภิคุณนังสมิติงวะนาง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทูเวยะมาจันทัสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตากขัตตานิสุปุรคิตวาอาคูวันทะวะนาหกาวะสุนังวาสโวเสตโทสโกปาคะปุรินทะโทร,เรทะเสตทัสะาขยาสะเพนนังตัวโนนที่มันตัวที่มันตัวนั้นตัวนีน้ซาสิโนบธรม,มนาปิการมโกนังสม,มติงวะนัง อาถาภูสหภูเทวาชลมักกิสิขาริวะอาริทกาจาโลชาจามุมมาปุพะนิพาสิโนวารุณาสหาธรรมมาจากจุตาจากอเนชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวะสววาสว,ว,าสวเนสิโนทัศเดทัศธากายาสาเพนะวนันนี้วันที่มาตัวนี้ติ่ตัวนั่นตัวสัตสินุมาถมนาณพิกามุพิกุณังสมิติงวนังสมานามหาสมนามนุสหาสมนุสุตมา ถาปะทูสิกาอาคูอาคูมณูปะทูสิกาอาทาคูมหาอารโยเทวาเยจะโลหิตวาสินโนปราราคามหาปา,ารากามาอาคูเทวายาสัตสิโนทเสนเตทัศนากายาสเปนนาตโตนินตนนโนอิทิมตัวอิทิมตัว,ตวนั้นตัวนี้สัสิโน โอทัมมนาพิการมุงพี่คูนาสเมติงมนัางจุกกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตัคยาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาละทะชามิสกาจายาสิโนทะณะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัตสเตคาเสตทัสทากายาเป็นนวัวนี้โอที่มัตัวนี้ติมตัวนั่งตัวสาสนาโอทัมนาพิการมุงพี่คูนาสเมติงวันนาง เคมียาตุสิตายามากันธกาจายสัตสิโนสัมพิตตกาละนามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอัตาคูปารานิมิตาเทเสตเทเสตทะศรักระยาสเปนนาตโตนิโที่มันตัวี่มันตนั้นตัวเซสิโนโมทันมนาพิกามโมพิคุนาสอมิติงวนังเสเถเทเทวานิการยาสเปนนาตโตนิโนยิทิม นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิงสาสะฮะปบุทธะทาดีมัคคิลังโอทะติน,นะมะนาสว่างทัเคโมขะตะรังนาคลางจันทังวะอาสิตาติดตังสุพัมมาปาระมัตโตจะปุตตาอิธิมะโตสหะสันนังกุมาโรติโซจะโสปาคะาสมิติงวะนางสหัสสพัม,มะโลกานัง มหาพมมาพิติธาติอุปปันโนชุติมันโตวสวิสมากายโยเสสะสิโสทเศธะอิสราอาคูปาเจกาวะสาวัตติโนเตสัญจามัจจะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจาะเพยพิกันเตสินเทเทเวสะพัามาเกมาราเสนาพิกามีปัสสะกันหัสะมันทิยางเอถะ คันหาทาพันธาทาอาเคนะพันธามัตุโบสมัมนตาปาริวาเรธานาโบมุญจิตาโกจินังอิติตันธามหาเสโนกันหะเสนังอเปสาเยปานินาตละมาหัจะาสะรังกตวานาภิระวังยะธาปาวุสุตสาโตสโกเมโขธนะยันโตสาวิชุโกตถา โสปจ,จุธาวติสังคุโทอาศยังวเสตันจะสพังปัญญาญาววิคิตวานาจะกุมมาตาตัวอมันตยิสธาสาวะเกส,สเสนระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชนานดาพิาเกวงเดงจะตัตปมกกรุงสุตวะทุตสาสะสนังวีตาราเกหิปกามูลเนสังลมปิอินชยุงสะเพวิชิตาสะคามาพญาติตายาส,าสิโนโมทันติ สหกูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ